ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาส พูดจากัน ในเรื่องพระธรรม คำสอน เป็นเนื้อหาของ พระธรรมในอริยสัจสี่ ที่ เรา กล่าวว่าเป็นกลาง ก็คือธรรมชาติ ปกติของชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั่วโลก ก็สืบทอดกันมานะสืบเนื่องกันมานาน ก็เป็นธรรมชาติ ที่เราได้เห็นกันเสมอว่า มีเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตาย นะเพราะฉะนั้นมนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลาย ก็ประกอบไปด้วย นะความ เป็นไปโดยธรรมชาติ ของชีวิต มีการขยายพันธุ์ แล้วก็ถึงที่สุดก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปล้มหายตายจากกันไป ก็เป็นความจริงที่พวกเราทั้งหลายก็ทราบกันดี ทีนี้ที่เราต้องกล่าวว่าความเป็นกลางนั้น เราเข้าใจ กันง่าย นะเป็นสิ่งที่มีทั้ง มิจฉาก็เป็นธรรมะ สัมมาก็เป็นธรรมะ จึงเป็นเหตุที่เราต้องหยิบเรื่อง ความเป็นกลางก็คือธรรมะอย่างหนึ่ง ที่ได้เห็นเป็นไปตามความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ทำภารกิจหน้าที่ การไปตามแนวทางของมิจฉา หรือสัมมา แต่สิ่งที่เราเห็น ประโยชน์ ในการที่เราศึกษาธรรมะ ก็คือการทวนกระแส ที่เป็นธรรมชาติ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ พอเรามาเรียนธรรมะ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จึงต้องมีการทวนกระแสธรรมชาติ ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ก็คือการพัฒนาการเรื่อง ระลึกเข้าสู่การกระทำการฝืน ไม่ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ของความต้องการที่เกิดที่ใจ จึงต้องมีการหยิบเรื่อง วิธีการบอกกล่าวสืบเนื่อง นะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็น สองพัน กว่าปี ที่ผ่านมา ก็จะเป็นการยึดเส้นทางแห่งการสร้างทาน การให้การรักษาศีล การเจริญความตั้งมั่น ก็เจริญสัมมาสมาธิ และมีการฝึกสติ เพื่อจะเรียนรู้ในการทวน กระแสกัน ในการที่เราจะทวน กระแสธรรมชาติ ที่ไหลไปสู่ ความต้องการซึ่งเป็นทั้ง สัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง กล่าวเรื่องการประพฤติปฏิบัติ นะไม่ให้ไหลไปสู่ ที่ต่ำ นะ เหตุจากที่ ทวนกระแสนี้เป็นผลทำให้เกิดประโยชน์ อย่างยิ่ง นะถ้าถ้าเราทวน กระแสธรรมชาติ จะไหลไปสู่ความพอใจ ทั้งมิจฉาทิฏฐิก็เกิดความพอใจ ทั้งสัมมาทิฏฐิก็เกิดความพอใจ ทีนี้เมื่อจะทวนกระแสนั้น ควรจะต้องระลึกสภาวะข้อหนึ่งข้อใด แต่การใช้ชีวิตโลกในสังคมของเราในปัจจุบันกาลนั้น จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องยึด เอาไว้เสียก่อน หน้าที่กระแสโลก ก็จำเป็นจะต้องยึดเรื่องทานเรื่องศีล เพราะเหตุจากการ สร้างทานรักษาศีลนั้น เป็นกิจกรรมการใช้ชีวิตกระแสโลก เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะอันนี้เป็นเรื่อง ต้องพิจารณายึดเอาไว้ จากการที่เราได้ยึด ทานยึดศีลนั้น อย่างน้อยๆก็มีความสุข ในกระแสโลก ไม่ให้เกิดการเบียดเบียน ประทุษร้ายกัน และเติมสิ่งที่ หวงแหนของตน แบ่งปันซึ่งกันและกันได้ นะนี่หมายถึง จากความเป็นปกติหรือความเป็นกลางๆเราจึง ยึดสิ่งที่ไม่เป็นกลาง เพื่อจะให้เข้าไปสู่การควบคุมตนเอง นะสิ่งที่เรา มีความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อาจจะไม่เป็นกลาง นะหรือเป็นกลาง ที่ทุกคนนั้น ก็มีความปรารถนาไม่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ น้อมถึงที่เป็นธรรมชาติหรือความเป็นกลาง จะต้องน้อมเรื่องคุณเรื่องโทษ เอาไว้เหมือนกัน นะถ้า เรามีโอกาสน้อม ศึกษาพัฒนา เรียนรู้เรื่อง ธรรมะ เพื่อจะทวนกระแสแห่ง จิตใจของเรา ที่เป็นปกติ จึงอยู่ที่เรามีการควบคุมไม่ผิดต่อกฎหมาย แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึก การทวนกระแสที่เกิดที่ใจ ของเรา ก็จะขาดการยับยั้ง นะขาดการประคับประคอง นะของที่เรา ต้องควรระลึกต้องห้ามต่างๆ การต้องห้ามหมายถึง สิทธิของผู้อื่น ที่เรา ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ยับยั้งปรารถนาสิ่งนั้นเป็นของตน ก็เลยหยิบฉวย ประสงค์จะเอานำมาเป็นของตน โดยที่ ไม่ได้เกิด คุณต่อตนต่อผู้ที่เป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรามาฝืนกระแสธรรมชาติของใจ ก็คือการฝึกสติ ให้รู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นที่ใจของเรา นะเสียก่อนและเราก็มีโอกาส ประคับประคองควบคุม ไม่ให้ไหลไป ไม่ให้ไหลไปสู่สิ่งที่ความต้องการของใจของเราหรือความคิดของเรา การที่เราทวนกระแสแบบนี้ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะ หยุดยั้งห้ามปราม นะได้แต่เราก็ต้องควบคุม เอาไว้ไม่ให้ เตลิดเปิดเปิง กระทำให้เกิดการเบียดเบียนกันเกิดขึ้น การเบียดเบียดเบียนกันเกิดขึ้นจะต้องประกอบไปด้วย กายทางกาย ทางคำพูด ทางใจ เหตุจากใจ ก็นำไปเหตุให้มีต้องพูดและต้องกระทำ ถ้าเราคุมสิ่งที่เกิดที่ใจ เราก็ดูไต่ตองระลึกระวังเบียดเบียนตนหรือไม่ เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เห็นไหมถ้ามีการระลึกระวังเรียกว่ามีสติ ที่จะ ควบคุมตัวเองได้ และสิ่งที่เราจะนำ ความไม่เป็นปกติของเรา นะเปลี่ยนไปสู่ การควบคุมและไปสู่ความเป็นปกติ นะสามารถดำเนิน กายวาจาใจ ไปเป็นธรรมชาติของเรา นะโดยที่เราไม่ต้องมีการควบคุมใดๆ การให้การรักษาศีลการเจริญสัมมาสมาธิ การเจริญสติ พร้อมที่จะแยกแยะสิ่งที่ เคยคุมมาในอดีต นะเข้าถึงการไม่ต้องคุม นะโดยการที่ เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นในใจของเรา นั่นประโยชน์ อย่างยิ่งที่เรา ได้เห็น ธรรมชาติในสัจธรรม เราแก้ไขโดยการประพฤติปฏิบัติตน ฝึกสติ ให้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้นจากความคิด จากจิตใจที่เป็น จากสิ่งที่เราได้ทำได้พูด นะเป็นการเบียดเบียนตนหรือไม่ หรือ เกิดประโยชน์ตนหรือไม่ เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือเปล่า เมื่อเป็นธรรมชาติแล้ว เราจะน้อมมีเหตุมีผล ในการใช้ชีวิต ตั้งแต่ในการใช้ชีวิตของเรือนของเรา แล้วก็ไปสู่ชีวิต ท่ามกลางในสังคมที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันอีกด้วย ก็แน่นอนสิ่งที่เราเห็นธรรมชาติ ของสังคมของมนุษย์เรา ก็มีทั้งความ อยากมี อยากจะดีอยากจะเป็น อยากได้มาครอบครอง บางทีก็ไม่ถูกต้อง แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นธรรมชาติ ของจิตใจ ที่เป็นจริง แต่เรามาแก้ไขกันโดยการ ทวนกระแสแห่งใจที่เป็นจริงนั้น แก้ไปให้จนกระทั่ง ใจนั้นเกิดความเมตตาต่อกัน เกิดมีศีลปกติต่อกัน เกิดจิตใจที่มีความปรารถนาดีต่อกันนั่นหมายถึงการให้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ พวกเราที่ได้มีโอกาส ศึกษาพระธรรมคำสอน เราก็ได้เห็นความเป็นกลางกลาง ของธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์ ของสังคมต่างๆ ความเป็นจริงแล้วความพอใจ ก็เกิดกับมิจฉาทิฏฐิได้ ความไม่พอใจ ก็เกิดกับมิจฉาทิฏฐิได้ ความพอใจและความไม่พอใจ ย่อมเกิดกับสัมมาทิฏฐิได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ ต้องน้อมสิ่งที่เป็นไป ของการเกิดความพอใจความไม่พอใจ เหล่านี้นะเพื่อจะให้ มีการแก้ไขโดยการ ทวนกระแส ของใจ มุ่งหน้าไปสู่การไม่พอใจ นะสำคัญก็คือความไม่พอใจ เป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้ เกิดการประทุษร้ายกัน ความพอใจ ก็ต้องดูเหตุการพอใจ ว่าถ้าเรามีการประทุษร้ายต่อกันและกัน ก็ต้องมีการทวนกระแสยับยั้งประคับประคอง ไม่ให้เกิดขึ้น และเป็นเหตุให้เกิดความพอใจนั้นได้ การที่เราทวนกระแสนั้น เราจะต้องยึดหลัก ยึดดียึดสิ่งที่ประคับประคอง ก็คือการยึดในศีลห้ากันเอาไว้ เรียกว่าทวนกระแสเบื้องต้นนะเรียกว่าทวน สภาวะของธรรมชาติของใจ นะเพื่อจะให้ ยึดมั่นประคับประคอง นะเอาไว้ก่อนเพื่อเราจะได้ มีโอกาสพัฒนา จิตใจของเรา นะให้เจริญไปในทาง อริยสัจสี่ก็คือสัจธรรม ที่เราไม่สามารถจะเข้าถึงกันได้โดยง่าย อริยสัจสี่นั้น เขากล่าวเอาไว้เรื่องทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคนั้น มีความหมายสั้นๆ แต่ ละเอียดอ่อนที่เราจะต้องน้อม คำ เขาเรียกสัจจะ ในอริยสัจสี่นั้น นะคำว่าทุกข์หมายถึงอะไร เนี่ยถ้าถ้าเราทวนกระแสมาก่อน เราก็จะพอจะเข้าใจบ้างเรื่อง ทุกข์ หมายถึงอะไร เหตุของความทุกข์ หมายถึงอะไร นะ การดับทุกข์ได้ หมายถึงอะไร การเจริญให้เกิดความสำเร็จ จากการพิจารณาเรื่องทุกข์ พิจารณาเรื่องเหตุของความทุกข์ พิจารณาสิ่งที่ดับไป หรือเปลี่ยนแปลงไป นะให้ เห็นความทุกข์นั้น ดับลงอย่างไร นั่นหมายถึงเราจะต้องเริ่ม จากฐานแรกๆ จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติของใจ จะเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ ที่เกิดที่ใจนั้น เมื่อเรามีการฝึกมีการอบรม โดยการ พิจารณา นะกรรมฐาน ที่เราใช้ความเพียรความพยายาม ให้เรานั้น มีการทวนกระแสแห่งความพอใจ ไปสู่ความเจริญเรื่อง การยึดมั่นถือมั่นเป็นเบื้องต้นเสียก่อน ความเป็นธรรมชาติของพระธรรมนั้น ถ้าเราดูสบายๆว่าชีวิตทั้งหลายนั้น มีทุกข์ นะทำไมถึงเรียกว่ามีทุกข์ นั่นคือทุกคนก็ทราบทุกข์ที่ใช้ชีวิต เต็มไปด้วยความอยาก เต็มไปด้วยความคาดหวัง เต็มไปด้วยความอยากมีอยากเป็น และทำไมต้องริษยามีความโกรธความโลภกันอย่างไร นั่นทุกข์ในกระแสโลก ซึ่งเป็นปกติ ของหมู่มนุษย์และหมู่สัตว์อีกด้วย แต่สิ่งที่เรา ทุกข์ใหญ่ในพระธรรมคำสอนนั้น เป็นทุกข์แห่งสัจธรรมก็คือการ ออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากสิ่งที่เป็นในความที่เรายึดมั่นถือมั่น เป็นกระแสแห่งใจที่เป็นจริงของเรา นะเพราะฉะนั้นถ้าใจของเรา ยังมีสภาพเป็นจริงอย่างนั้น ก็คือสิ่งที่ ยังมีภพ นะยังมีสิ่งที่ นะตัวตนของเรายังไม่ได้แก้ไข หรือสร้างเหตุการทวนกระแสให้เปลี่ยนแปลงไป ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของความอยากมี อยากจะเป็น จึงเกิดความโกรธความโลภ ความหลงกัน ใช่ไหมสิ่งที่เป็นธรรมชาติก็คือมีความโกรธ มีความโลภมีความหลง ยึดมั่นถือมั่น นั่นคือธรรมชาติของธรรมะ แต่เรา แก้ไขสิ่งที่เป็นธรรมชาตินั้น จะต้องทวนกระแส ที่เป็นธรรมชาติ ก็คือต้องมีการทบทวน ก็คือการสมาทาน มีความตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยปัญญา นะและทำให้เรามีการน้อมระลึก ฐานการกระทำของเรา นะก็เริ่มจาก ระลึกในทาน ระลึกระมัดระวังศีลห้า นะเป็นการควบคุมตนเอง ระลึกด้วยสัมมาสมาธิ ก็คือความตั้งมั่นในความเพียรของเรา ระลึกสิ่งที่เจริญสติก็คือรู้สภาพสิ่งที่เกิดในใจของเรา เกิดที่ความคิดของเรา ให้ทันความคิดให้ทันใจที่เกิด และมีการควบคุมตัวเราเอง ให้ได้ อย่างไรสิ่งที่เราคิด เราพูดเราทำ จะเป็นเส้นเดียวกันหรือจะคนละเส้น ก็จะต้องมีการควบคุม นะให้ ไม่ไปสู่การเบียดเบียนตน และผิดกฎหมาย นะต่อตนต่อผู้อื่น นั่นหมายถึงชีวิตของเรา อยู่ในธรรมชาติ แต่กำลังจะถูกการแก้ไข หรือทวนกระแสธรรมชาติ ให้เป็นไปด้วย สัมมา เกิดขึ้น ให้มีจิตใจที่มีเมตตาเกิดขึ้น ให้เข้าถึงการละการวางอย่างไร เห็นไหมเพราะฉะนั้นธรรมชาติเมื่อใจของเราเข้าถึงธรรมชาติ ก็จะคลายการยึดมั่นถือมั่น ว่าทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง ไม่สามารถจะยึดเป็นของเรา เป็นของท่านก็ดี ได้ตลอดไป ก็ทำให้ใจเกิดความสลดหดเขาเรียกว่าสังสังเวช เกิดความสลดสังเวชทำให้ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ใช่ไหม นี่คือประโยชน์ ในการที่ ทวนกระแสแห่งธรรมชาติ ไปสู่ความ ไม่ธรรมชาติเป็นเบื้องต้น แล้วก็ในที่สุดก็คือกลับไปสู่ธรรมชาติที่ถูกการแก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเรา ที่มีการ น้อม ความเป็นกลางของธรรมะ ก็ต้องมีการแก้ไขมีการกระทำ มีการควบคุม เพื่อจะนำประโยชน์ให้เกิดเป็นเบื้องต้น และสามารถเจริญเข้าถึง การดับทุกข์ แห่งการยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นเขา นะก็ทำให้ เข้าใจเรื่อง โลกเข้าใจเรื่องกระแสความพ้นทุกข์ และในที่สุดก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจ นะให้เป็นปกติ นะถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นได้ นะรู้จักวิธีการวางใจ รู้จักสิ่งที่เป็นธรรมชาติจะต้องทำหน้าที่ ประโยชน์อย่างยิ่งและสำคัญอย่างยิ่งถ้าเรายึดหลัก พระธรรมคำสอน และนำไปแก้ไขจิตใจ แก้ไขคำพูด แก้ไขความคิด ไปสู่การกระทำของเรา ให้เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น อย่างแท้จริง และแม้กระทั่งเกิดแก่เจ็บตายก็นี่คือธรรมชาติ พอถึงเวลาใช้ชีวิตบั้นปลาย ธรรมชาติต้องมาคือต้องตายก็รับความจริงกับธรรมชาติการตาย ไม่ได้หมายถึงเราใช้ความคิด แต่เราสามารถน้อมเห็นจิตใจ ซึ่งไม่เกิดขึ้น เหตุจากการยึดมั่นถือมั่น จึงเห็นว่าสติรู้สึกได้เปลี่ยนแปลงไปให้เห็น เปลี่ยนแปลงไปสู่การเข้าถึง ก็ทำให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในพระธรรมคำสอน ที่เราทวนกระแสธรรมชาติเหล่านั้น ไปสู่ความ ไม่เป็นธรรมชาติ และสิ่งที่เรา กระทำที่ไม่เป็นธรรมชาติ จนเป็นเหตุให้เกิดธรรมชาติเข้าถึงการวางใจ นั่นเองนะ ก็พอสมควร กับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของ คุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ